หนูอยากเป็นพยาบาลค่ะ ผมอยากเป็นนักการเมืองครับ ผมอยากเป็นทหารครับ ผมอยากเป็นพ่อค้าครับ ผมอยากเป็นตำรวจครับ
ผมอยากเป็นด็อกเตอร์ครับ
ผมอยากเป็นทนายความครับ
ผมอยากเป็นตำรวจครับ ผมอยากเป็นผู้พิพากษาครับ
หนูอยากเป็นพยาบาลค่ะ
ผมอยากเป็นนักธุรกิจครับ
หนูอยากเป็นโปรแกรมเมอร์ค่ะ หนูอยากเป็นล่ามค่ะ
ผมอยากเป็นนักกีฬาครับ
ผมอยากเป็นทนายครับ ผมอยากเป็นพ่อค้าครับ หนูอยากเป็นนักบัญชีค่ะ
ผมอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับ
หนูอยากเป็นนักธุรกิจค่ะ
ผมอยากเป็นตำรวจครับ
ผมอยากเป็นคนดีครับ
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการสานฝันเด็กกำพร้าเป็นประจำทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม YateemTV ทีวีศรัทธาชนรายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวชีวิตความหวังและความฝันของเด็กกำพร้าให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันครับ กว่า ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับที่ไซนับประจวบโชคได้เข้ารับอิสลามและอยู่ใต้ร่มเงาของศาสนาอิสลามชีวิตของเธอต้องขาดเสาหลักของครอบครัว เธอต้องเลี้ยงลูกกำพร้าของเธอสองคนครับนั่นก็คือฮัสซันและฮัสนาวัชระพิสุทธิ์รายการสานฝันเด็กกำพร้าของเราในวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปร่วมกันสานฝันให้กับน้องฮัสนาที่เธอฝันอยากจะเป็นผู้บริหารจัดการด้านการบัญชีการเงินแต่ก่อนที่จะไปช่วยกันสานฝันให้กับเด็กกำพร้าช้างเผือกศรัทธาชน เราจะไปทำความรู้จักกับครอบครัวของน้องฮัสนากันก่อนครับ ไซนับประจวบโชค อายุ สี่สิบสาม ปี เธอเกิดที่จังหวัดสระแก้ว ถ้านับเวลาที่เธอเข้ารับอิสลามจนถึงขณะนี้ก็เป็นเวลา ยี่สิบแปด ปีแล้ว พ่อแม่ของเธอเสียชีวิต เธอใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของเธอจนกระทั่งสามีของเธอจากไป และเธอก็ไม่เคยคิดที่จะกลับคืนสู่ศาสนาเดิม
ก็ เป็นมัวรับพ่อก็เสีย แม่ลูกหกคน เขาก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกัน ค่ะ ก็ เข้ามาทำงานที่กรุงเทพ
ไซนับเข้ารับอิสลามตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี โดยการเข้ารับอิสลามของเธอนั้นไม่มีใครบังคับ จนกระทั่งได้มาพบกับสามีและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน
ก็มีคนแนะนำป๋านี่แหละให้แฟนนี่แหละ
เอ่อตอนนั้นรับอิสลามยัง
รับแล้วค่ะ
รับแล้วอ่ะ
คือเข้ามาเข้ามารับอิสลามก่อนด้วย
อืม
เหมือนเราชอบอิสลามตรงที่ว่าไม่ดื่มเหล้า อะไรเงี้ยไม่ ทำอะไรมีสติ ก็เลยชอบอิสลามก็รับอิสลาม
ใครเป็นคนชักชวน
เหมือนเรามาเข้ามาได้อยู่อิสลามอะเข้ามาในบ้านคนที่เป็นอิสลามอะแต่เด็กๆค่ะ
เล่าให้ฟัง
พอมาเข้าเป็นอิสลามปุ๊บ ก็มาช่วยเย็บปักถักร้อยกับเขานี่แหละอยู่ไปอยู่มาเราเข้าอิสลามเลย วันหนึ่งก็ อืมชอบ อยู่ดูเข้าเองเลย พอพ่อพอแม่เสีย คนอื่นเขาบอกว่าอ้าวแฟนเอ่อพ่อแม่ก็ไม่มีแล้วทำไมไม่กลับเป็นเอ่อเป็นพุทธล่ะ แล้วก็บอกอืม ก็อยู่อย่างนี้แหละก็ชอบแล้วก็ดีแล้ว ว่าอย่างเงี้ยนะคะก็ยังรับอิสลามอยู่
หลายครั้งที่เธอลำบากและรู้สึกท้อแท้ในชีวิต จากคนที่ไม่เคยทำงานหนัก ก็ต้องทำ พาลูกออกตระเวนไปทำงานตั้งแต่เช้าจนค่ำ เงินก็ไม่พอใช้จ่าย เธอเคยคิดที่จะขายบ้านเพื่อนำเงินมาเลี้ยงดูลูกของเธอ แต่เนื่องจากสามีของเธอได้สั่งเสียไว้ว่า จะลำบากแค่ไหนก็อย่าขายบ้านหลังนี้เด็ดขาด เพราะมันเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายของเธอและลูก
แต่ก่อนนี้ก็อยู่ทาวน์เฮาส์เนาะ ค่ะอยู่ทาวน์เฮาส์สิบปี พอมีลูกชายคนโตก็เริ่มดีขึ้น เริ่มเป็นครอบครัว เริ่มดีขึ้น เนี่ยก็ย้ายมาอยู่ที่นี่เมื่อปีสามแปด แล้วก็เออซื้อบ้านให้ก็ว่าเผื่อเขาเป็นอะไรไปจะได้เขาจะได้ไม่กังวลว่าเขามีบ้านให้ลูกอยู่ ก็อยู่หลักๆกันเนี่ยสามคนแม่ลูก ถือว่าช่วงนั้นมันก็ค่อนข้างตรงที่ว่าแบบยังไงมันท้อตรงที่ว่าเราไม่มีใครตัวคนเดียวญาติพี่น้องก็ไม่ได้มีใครมาดูแลใช่ไหม ต้องดันด้นอยู่คนเดียวจริงๆ ก็ยังโชคดีที่ว่าป๋าเขาเนี่ยก่อนที่เขาจะเสียหรืออะไรเนี่ยนะเขายังให้บ้านเราไว้ภูมิใจอยู่ตรงนี้หน่อยว่าแบบอืมยังนึกถึงเขาตลอด ที่เขาซื้อบ้านให้ตอนแรกก็ว่าโอ้ไม่เอาหรอกเป็นหนี้เป็นสินอะไรอย่างนี้นะ เขาก็บอกเออน่าน่าซื้อเถอะเนี่ยใกล้สุเหร่าว่าอย่างเงี้ยนะซื้อตรงนี้แหละ มองอนาคตข้างหน้าแล้วมัน รุ่นลูกจะไม่มีเงินซื้อนะ ห้ามขายของเขาใครจะมาบอกว่าเอาบ้านไปเข้าจำนองได้กี่ล้านกี่แสนให้ต้อง ก็จำคำนี้จะขายหลายเที่ยวมากเลยนะ คนมาดูเสร็จ คนนู้นคนนี้มาดูจะคิดจะขายเราจะไปอยู่ไหนล่ะไปดูที่รอบนอกมันก็ไกลมากลูกไม่รู้จะอยู่โรงไหนโรงเรียน ก็คิดไปคิดมา ป๋าเขาสั่งว่าห้ามขาย ถ้าขายรุ่นลูกจะไม่มีปัญญาซื้อบ้าน เราบอกอ้าวไม่ขายก็สู้ต่อไป ว่าอย่างเงี้ยนะก็ทำต่อ ก็ทำไปพอโอ้ยไม่ไหวแล้วแม่ไม่ไหวแล้วจะขายบ้านอีกแล้วว่าอย่างเงี้ยนะ นานๆเข้าก็ จะขายเหรอ ทำใจไม่ได้ที่จะขาย มันรกมันโทรมก็ปล่อยไปก่อนอะไรเงี้ยนะ อ่ะไม่ขายก็อยู่ต่อ ท้อท้อท้อตรงที่ว่าแบบคนเดียวอะญาติเราก็อยู่ต่างจังหวัดหมดใช่ไหม
ท้อเพราะว่าอะไร
เหมือนตัวคนเดียวที่พึ่งไม่มี
ที่เพิ่ง
เสาหลักหายความที่เราเคยเคยมีคนดูแล ปรึกษาความสารทุกข์สุขดิบเหลือตัวคนเดียว
ตลอดชีวิตของเธอที่ผ่านมามีความสุขบ้าง ทุกข์บ้าง ไซนับต้องทำงานหนักเพื่อให้ลูกของเธอทั้งสองคนได้เรียนหนังสือ
เราเคยอด
ก็ถือว่าอดนะคะก็คือบางครั้งต้องให้ลูกอ่ะให้ลูกกินได้เราก็ต้องอด ก็ ก็ยังเป็นหนี้เขาอยู่อ่ะตอนเนี้ยเพราะช่วงเปิดเทอมเปิดเทอมใหม่เนี่ยอย่างม สี่อย่างเงี้ย มันจะมีค่าของเสื้อผ้านู่นนี่ใช่ไหม มันก็ไม่พอก็ยืมน้องสาวมา ก็ว่าจะผ่อนให้นะก็ยังให้ไม่หมดอ่ะยังเป็นหนี้เขาอยู่ ห้าพัน บาท ตอนเนี้ยนะ ก็เลยบอกว่าพอมาซื้อเสื้อก็ยังบอกซื้อยังไม่ครบหรอก ได้ซื้อเสื้อมา สองชุดชุดพละของเก่า ถ้าจะซื้อจริงๆมันต้องห้าชุดถึงจะพอแบบซักอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย ก็เอาบอกซักทุกวันเว้นวันไปก่อนละกัน ก็ว่าอย่างเงี้ย ก็ไม่เห็นแม่ที่จะไปแบบคนอื่นนะก็เพราะแม่รักลูกไง ว่าอย่างเงี้ยรักลูกก็คือไม่เอาใครมา หรือไปไหนก็นั่งเย็บผ้าไปไหนได้ได้ยังไงก็ขาดรายได้สิว่างั้นพอไปแล้วก็ขาดรายได้หยุดวันหนึ่งก็วันอาทิตย์เนี่ยหยุด หยุด คือเราให้ให้เวลากับลูกมากกว่า ถ้าเราไปทำงานข้างนอกบ้าน ลูกกลับมาไม่มีใครอยู่บ้านละอยากเกิดไม่อยากกลับบ้านละเราก็ทุกข์เนาะ ขนาด ลูกไม่เข้าบ้านหรืออะไรเนี่ยคนเป็นทุกข์ก็คือแม่นี่แหละหัวใจสำคัญก็คือแม่เนาะเพราะว่าเขาไม่มีพ่อเหลือเราคนเดียวเนี่ย เราก็ต้องดูแลเขาถึงถึงที่สุดแหละ
ช่วงนั้น ที่ที่อยู่กับมะแล้วก็เรียนอยู่ประถมอยู่ชีวิตเป็นไงบ้าง
ก็ เฉยๆปกติอะค่ะเพราะว่าก็เป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่แรกเพราะว่าก็ เสียตั้งแต่เด็ก ก็เหมือนเดิม มาจนตอนเนี้ย
อยู่กับมะ
ค่ะ
เป็นไง
ก็ดีอะค่ะเพราะว่า ก็อยู่บ้านตลอดเงี้ยไม่ได้ออกไปไหน เจอแม่ตลอด
ชีวิตได้อยู่กับลูกตลอด
ค่ะ ตรงเนี้ยภูมิใจตรงที่ว่าเรามีเวลาให้ลูกคือเราทำงานอยู่ที่บ้าน ไม่ได้หนีลูกไปไหนกลับมาก็ยังเจอตลอด ไปไหนก็เอาด้วยกัน อ่ะอยู่บ้าน คือคือบาง บางครั้งเราคิดไปทำงานข้างนอกไม่คุ้มกับที่จะเสียลูกบอกทำงานอยู่บ้านนี่แหละก็เรียนตัดเสื้อไว้ ได้ทำงานได้แลได้ดูแลเขา ก็ถือว่า
แล้วก็รายได้มันพอไหม
รายได้ก็ ก็ไม่พอเท่าไหร่ค่ะถึงได้เป็นหนี้ตั้งห้าพันเนี่ย <laughs> ไม่พอ คือมันจะเป็นจังหวะที่ที่ถ้าเรากินไปวันๆมันอาจจะพอแต่ถ้าอะไรเข้ามาที่เป็นชิ้นเป็นอันเนี้ยไม่พอละเป็นชิ้นอันอย่างที่เปิดเทอมใช้ทีห้าพันหกพันเนี้ยมันจะไม่พอละ
ตอนนี้ เงินเก็บ
ไม่มีเลยยังยืมเขานี่เป็นหนี้นี่มันจะต้องไม่มีแน่นอนหากินไปวันๆหนึ่งแหละ
แล้วก็อนาคตของน้อง
อนาคตของน้องเราก็อยากให้เขาเรียนถึงที่สุดนะคะว่าทำยังไงถึงจะให้ได้เรียนได้แต่ก็ยังคิดว่า คงมีช่องทางนะ ก็เรียนไปก่อนอย่างเงี้ยก็เผื่อว่าเผื่อพระเจ้ามองเห็นช่วยเหลือก็ก็คิดอย่างเงี้ยค่ะ
เช้าเลยก็ ก็คือไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าเลยอะค่ะแต่แล้วก็ เลิกเย็นคือที่โรงเรียนกิจกรรมเยอะอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ กลับมาก็มันก็เย็นมากแล้วก็ทำการบ้านอะไรก็ดึกแล้วก็ต้องรีบนอนเพราะว่าตื่นเช้าไปโรงเรียนอีก
กลับมาถึงบ้านแล้วทำอะไรบ้าง
ก็ทำการบ้านเป็นส่วนใหญ่แล้วก็พักผ่อนแต่ว่างาน งานบ้านก็ส่วนใหญ่จะช่วยทำเป็นเสาร์อาทิตย์พวกเนี้ย ก็ตอนนี้ก็แค่เรียนไปก่อน แล้วก็แบบช่วยประหยัดอะไรในบ้านบ้างอะไรแบบเนี้ย
เห็นมะเราเหนื่อยแล้วก็เรารู้สึกไงบ้าง
ก็สงสารค่ะเพราะว่าก็ทำงานคนเดียวดูทั้งบ้าน
รักมะไหม
รักค่ะ
รักแค่ไหน
ก็รักที่สุด
ความลำบากของแม่ถูกถ่ายทอดด้วยภาพเหตุการณ์ต่างๆ ให้ฮัสนาได้เห็นทุกเมื่อเชื่อวัน จนฮัสนาต้องช่วยแบ่งเบาภาระของแม่หลังจากเลิกเรียน
งานนี่มีความรู้สึกว่าเหมือนก็มีได้เล็กๆน้อยๆในบ้านเพราะว่าเย็น กลับ ไปเรียนเช้ากลับมาก็เย็นบางทีอาจารย์อาจารย์ให้ทำงานที่โรงเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็กลับมาถึงบ้านก็ห้าโมงแล้วล่ะ เผื่อห้าโมงก็กินข้าวกินปลาเหมือนหมดเวลาที่เผลอทำกันบ้านนอนอีกละ มันก็จะหมดวันไปเพราะเพราะว่ากลับเย็น ตอนมสามก็ยังกลับเร็วพอมสี่รู้สึกว่าจะเขาบอกว่าปล่อยช้า กลับบ้านเย็นหน่อย ก็บอกว่า ก็เรียนอย่างเดียวค่ะตอนนี้เขานะ งานบ้านก็ช่วยเล็กน้อยก็มีซักผ้าถูบ้านกวาดบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ที่จุดประสงค์ก็คือเรียนอย่างเดียว ตอนนี้นะคะ
น้องเคยอยากได้อะไรแล้วไม่ได้ไหม
โอ้ยประจำไอ้ตรงนี้นะประจำจนจนเขาจะชินไปแล้วล่ะคงขอคงไม่ได้แล้ว
ขอ
บางอย่างบางทีอยากจะไปไหนหรือว่าอยากจะได้อะไร บอกว่าให้ไม่ได้หรอกลูกว่างั้นนะนะอ่ะบางทีเด็กมันเข้าวัยรุ่นใช่ไหมอยากได้นู่นได้นี่ใช่ไหม ก็บอกว่ามันหากินคนเดียวอ่ะก็ว่างั้นก็ทะเลาะกันตลอดนะไอ้เรื่องจะเอาของอะไรเนี่ย มันเหมือนค่อนข้างเราให้ไม่ได้เราก็เครียดนะบางครั้งนะเหมือนอยากได้ตามเพื่อนบ้างหรืออะไรเงี้ย ก็บอกเอาแค่ได้กินให้รอดไปก่อนเถอะเพราะว่าอย่างเงี้ยนะเพราะว่าไอ้เรื่องนั้นมันเป็นนอกๆอ่ะไอ้สำคัญก็ปัจจัยที่คือไปโรงเรียนก็คือค่าใช้จ่ายกินอยู่ อะไรเงี้ยก็บอกให้ประหยัดก็แทบไม่ได้ไปไหนก็ประหยัดเอาอะค่ะ เช้าไปเย็นกลับก็อยู่อย่างเงี้ยส่วนคุณแม่ไม่ไปไหนมันก็ประหยัดอยู่แล้วใช่ไหม ไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้าน
ก็ ก็อยากอยากกินบ้างแต่ว่า ก็มีบ้างค่ะแต่ว่า ก็คือเราต้องประหยัดเพื่อนเขาก็ ก็แบบช่วยกันจ่ายอยู่ ก็คือหารมันก็ไม่ใช้ต่อวันก็ไม่เยอะ
หลังจากที่มีฮัสนาแล้วแล้วก็ ชีวิตความเป็นอยู่เป็นไง
ก็ถือว่ายังดีตลอดนะคะที่จะแย่ลงก็ตอนป๋าเขาเสีย
น่ะ
โอ้ตอนเสียนี่นะคะเดี๋ยวตอนแกป่วยแกไปผ่าตัด ผ่าตัดหัวใจ อุบัติเหตุ เขาบอกว่าริ่มเลือดมันอุดเส้นสมองทำให้แบบเป็นอัมพฤกษ์ อัมพาตนะอัมพฤกษ์อัมพาตเสร็จ ก็ มาไม่ได้ เป็นปีเขาก็อยู่บ้านเขาแหละอยู่เป็นปี วันไหนวันที่วันหยุดเราก็ต้องไปเยี่ยมเขา พอ พอจากนั้นมาพอแกป่วยปุ๊บเริ่มละอุ้ยทำไงเนี่ยอะไรเงี้ยนะเริ่มคิดจะหาทำงานละ ก็ไปของานเขาทำเขาก็ไม่ได้ติดป้ายรับคนนะคะก็บอกว่ามาทำอะไรขอเย็บผ้าหน่อย เขาไม่ได้รับคน เราบอกเราเห็นเป็นอิสลามเราขอทำร้านนี้แหละ ทำร้านที่เป็นอิสลามนี่แหละไม่ได้ติดป้ายรับหรอก ก็เห็นเออคนนี้มันตื้อจังไม่ยอมกลับบ้าน แต่อ้าวไม่กลับเรายังค่ะจะขอทำงานว่าอย่างเงี้ยนะ แล้วทำอะไรเป็นบ้างก็บอกเคยทำเคยเรียนมาแต่ยังไม่ได้ทำจริงจังอะไร ก็ให้ฝึกเย็บกระโปรงแรกๆก็จะได้จะได้สักเดือนละพันกว่าบาทก็ยังภูมิใจนะเพราะจากเคยไม่เคยทำอะไรเป็นแม่บ้านอย่างเดียว ก็ไปเย็บผ้าได้พันกว่าบาทก็มาบอกป๋าเขาตอนเขาป่วยนะบอกป๋าเราทำงานได้นะเนี่ยพันแปดอะไรเงี้ยก็กลับเร็วว่าลูกอนุบาลตอนนั้นนะ พอเริ่มนั่นก็มีความรู้สึกว่าโอ้ไม่พอใช้จ่ายเขาก็ให้ได้ไม่เต็มที่แล้วพอแกเริ่มจะไม่รู้เรื่อง คุยไม่ได้พูดไม่ได้ก็ให้เงินเราไม่ได้ ก็ก็ให้จนวินาทีสุดท้ายที่แกเสียเนาะเลี้ยงเราอะ แล้วก็พอนั่นเสร็จ เช้ามืดก็ไปพร้อมกันเลยกับลูกคนเล็ก ไม่ยอมกลับบ้านเร็ว เพราะว่าซื้อกับคงกับข้าวให้ลูกกินที่นู่นเลยการวงการบ้านทำที่ร้าน เพราะว่า จะต้องการเงินให้มันมากกว่าเดิม ไปตั้งแต่เจ็ดโมง กลับมาสามสี่ทุ่มหรือสามทุ่มก็เอาลูกมาด้วยตอนแรกปั่นจักรยานปั่นจักรยานไปจักรยานฝนตกแดดออกก็ปั่นกันสองคนมา ก็มาอ่ะนอนกินข้าวตื่นเช้าไปอีกละ อย่างเงี้ยชีวิตประจำวันไม่ไม่เปลี่ยนอ่ะ ใครจะมองหรือใครไม่มองไม่เห็นใครเลยวันๆมุ่งอยู่เงี้ยเช้าไปแต่เช้ามืดเลย เขาตัดกองไว้ให้ละอ่ะเย็บพอส่งลูกโรงเรียนปุ๊บทำงานพอนั่นเสร็จ คนอื่นเขากลับบ้านหมดมีเรานี่อยู่ไม่กลับ บอกทำไมยังไม่กลับ ยังไม่ได้เงินต้องอยากจะได้เงินเยอะๆ ก็ต้องเลี้ยงลูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เลย ทำไปทำมาทำไปทำมาบอกอุ้ยคนนั้นเขาได้ตั้งห้าพันเนี่ยอยากได้ทำไงจะพอ มุ่งมานะเลย ถามทำงี้ทำไงงี้ทำไงทำไง ได้เดือนหนึ่งแรกๆได้เพิ่มมาเรื่อยสองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพันอุ้ยดีใจ ดีใจว่าพอพอจะเลี้ยงลูกได้บ้าง ก็ดีใจก็ ก็ทำมาเนี่ยค่ะพอมีวันหนึ่งก็เริ่มตัวเองไม่สบาย มีเนื้องอกในมดลูกไปผ่าตัด ก็มาพักที่บ้านลูกเริ่มโต บอกว่าอืมลูกมองดูไม่อยากจะเข้าร้านเดินท่อมแท่มท่อมแท่มคนนู้นคนนี้บอกเนี่ยลูก อืมเป็นห่วงก็เลยบอกว่าขอออกมาทำที่บ้านแล้วกันเอาผ้ามาเย็บที่บ้าน พอนานๆเข้าก็รู้สึกมีคนนู้นคนนี้เห็นว่าให้สกาดเราเราก็บอกขออนุญาตว่าขอเอาเงินตรงเนี้ยขอไปเรียนตัดเสื้อเพิ่มนะ เขาก็อ่ะไปเรียนตัดเสื้อเพิ่มก็เลยต้องมารับทำเองคนเดียวที่บ้าน ทุกวันเนี่ย
วันที่ป๋าเสียอยู่ที่ไหน
ก็อยู่บ้านค่ะ
ใครมาบอก
แม่ค่ะก็ เหมือนมีคนโทรมาบอกแล้วแม่ก็มาบอกตอน ช่วงประมาณตีห้า
แล้วก็แม่บอกว่าไง
ก็ป๋าเสียแล้วก็ยังไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็เฉยๆ
ตอนนั้นเห็นแม่ เป็นไง
ก็เศร้ากันทั้งบ้านค่ะ
ร้องไห้ปะ
ค่ะ
ป๋าเป็นไรสิ
เป็น พวกโรคหัวใจอะไรพวกเนี้ยค่ะ
คิดถึงป๋าไหม
คิดถึงค่ะ
ถ้าป๋าอยู่อยากจะ บอกอะไรกับป๋า
ก็รักหมามากค่ะ
อยากจะขออะไร
ก็ ไม่ได้อยากขออะไรเลย
อยากให้ป๋ากลับมา
แค่ให้อยู่ด้วยเฉยๆ
แย่เลย
ช่วงที่เสียช่วงช่วงไหน
ค่ะ ปีสี่สี่สิบเจ็ด เพราะแกเสียแต่ก่อนนี่ เออ เหมือนเหมือนว่าทุกอย่างก็ดีหมดเนาะครอบครัวสมบูรณ์หมด อบอุ่นอะไรเงี้ยพอขาดเขาเท่านั้นแหละทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย ไม่เคยทำงานก็ต้องไปทำงาน เอาลูกไปด้วย กลับกันดึกดึกดื่นดื่นเลย ลูกคนโตก็ แทบจะไม่ได้ดูลูกคนโตเลย ตอนนั้นนะคะก็ทิ้งเขาไว้เลยอ่ะให้ไปโรงเรียนเผลอๆไปมั่งไม่ไปมั่งนะตอนนั้นก็ ยุ่งพอสมควรอ่ะเพราะต้องมุ่งเย็บผ้า ที่จะต้องเลี้ยงลูกไงสองคน ความรับผิดชอบของเราเราก็ต้องดูแลเขาเท่าที่เราจะทำได้
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวังแต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ฉันไม่เคยท้อแท
ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว้ว่า ผู้ที่ประเสริฐที่สุดในหมู่ของพวกท่านคือผู้ที่ปฏิบัติทำความดีที่สุด
ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเด
ต่อครอบครัวของเขา และฉันเป็นีผู้ที่ปฏิบัติทำความดีที่สุดต่อครอบครัวของฉัน
ยว ยามที่ต้องผิดหวัง
และในบรรดาของท่าน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้น
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้ใดปกปิดสิ่งที่น่าอับอายของมุสลิมคนหนึ่ง
ฉันคือคนพิเศ ษ
แน่นอนพระองค์อัลลอฮ์จะทรงปกปิดสิ่งที่น่าอับอายของเขาในวันโลกหน้า
ยารอซู
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านแค่เป็น เด็กกำพร้าที่แบกรับอิสลามเพื่อผู้ศรัทธา
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ไม่อนุญาตสร้างความเดือดร้อน
และฮะบีบัลลอฮ์
ไม่ทำร้ายผู้อื่น และไม่ทำร้ายตัวเอง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านแค่เป็นเด็กกำพร้า
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า
ที่แบกรับอิสลามเพื่อผู้ศรัทธายา
การละหมาดญะมาอะห์ประเสริฐกว่าการละหมาดคนเดียวถึง
ฮะบีบัล
ยี่สิบเจ็ด เท่า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ผู้ศรัทธา
ได้กล่าวว่า
เด็กกำพร้า
จึง จงรำลึกถึงจงรำลึกถึงสิ่งที่
ผู้ศรัทธา
ที่ทำลายความสุขสำราญต่างๆ
ฉันถูกรักเหมือนท่านนบ
ให้มากเถอะนั่นคือความตาย
ี
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า
พระองค์ทรงกำหนดไว้
ความร่ำรวยที่แท้จริง ไม่ใช่เพราะว่าการมีทรัพย์สินมากมาย แต่ความร่ำรวยที่แท้จริงนั้นคือความร่ำรวยพอเพียงทางจิตใจ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา
เด็กกำพร้าช้างเผือกของเราในวันนี้ เธอได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิศรัทธาชน เรียกว่าทุนช้างเผือกศรัทธาชน ความขยันหมั่นเพียรของเธอทำให้ผลการเรียนของเธออยู่ในเกณฑ์ดีมาก คงเป็นเพราะช่วงเวลาที่เธอใช้ชีวิต อยู่และเห็นความลำบากของแม่ที่ต้องเลี้ยงดูเธอ เธอฝันอยากจะเรียนต่อด้านการบริหารจัดการเกี่ยวกับบัญชีการเงิน และเธอก็ตั้งใจที่จะดูแลแม่ของเธอหลังจากเรียนจบจากการทำงาน มีงานทำในตำแหน่งที่เธอฝันและตั้งใจเอาไว้ครับ
His door is open no matter who you are. Just take the first step, you'll see it's not so far. Down this road that holds all the answers. Open your heart to something greater.
His holy book speaks pure and true, and always tells us what we must do. His last prophet was sent as a guide, an example by which we
ตั้งใจ ที่จะเรียนต่อ เพื่ออะไร
ก็ทำงานดีๆแล้วก็มีเงินมาช่วยเหลือที่บ้าน
อยากจะแบ่งเบาภาระของมะใช่ไหม
ค่ะก็เพราะว่าทำงานคนเดียวมาตลอดมันก็เหนื่อย แล้วค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นทุกวัน
ตอนแรกๆก็บอกว่าอยากจะเป็นหมอ ต่อไปต่อมาก็ยังหาตัวเองไม่เจอเลยเนี่ยว่าอยากเป็นอะไรตอนนี้นะอยากจะมาเกี่ยวกับ เอ่อเรียนสายศิลป์ไหมศิลป์คำนวณอาจจะบริหารอาจจะอยากจะนั่งทำธนาคารอะไรอย่างเงี้ยคิดลงคิดเลขอะไรเงี้ยเห็นอยากจะเปลี่ยน ตอนแรกๆก็บอกเป็นหมอเดี๋ยวเห็น แต่ตอนนี้เขาก็เรียนถือว่าเรียนหนักอะสายวิทย์คณิตเนาะ ก็เรียนหนักไปเช้ากลับก็เย็นเหมือนกัน
ตั้งเป้าไหมกับลูกสาวเรา
ก็ก็ตั้งไว้อยู่นะคะว่าอยากให้เขาจบปริญญา ที่ได้ทำงานเหมือนตัวเองก็เออภูมิใจที่ลูกได้ จบปริญญาได้เลี้ยงตัวเขาเองอะไรเงี้ยเกิดเรานึกว่าเออเราเป็นอะไรไปก็ห่วงเขาก็เนี่ยค่ะก็ห่วงหลักๆก็คือมีลูกเนี่ยค่ะที่ต้องห่วง อย่างคนโตเราก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ละเพราะก็ถือว่าเขาเอาตัวเองรอดละ ไปทำงานเออเขาเป็นทหารเกณฑ์เขายังมีเงินกินของเขาใช่ไหม
ท้อบ้างค่ะ
ท้อเรื่องไหน
ก็เรื่องเรียนค่ะบางทีมันก็เยอะแล้วก็ คือไม่บางทีก็รู้สึกไม่ค่อยไม่ไหวแต่ว่าก็ต้อง แบบยังไงเราก็ต้องเรียนค่ะเพราะว่าอนาคตก็เพราะว่าถ้าไม่เรียนก็ คือสมัยนี้เรา คืองานทุกอย่างเขารับวุฒิการศึกษาหมดเลย
เป็นไง
ก็นอนคุยทุกวันนะนะแต่ตอนนี้เขาบอก ลูกอยากจะเป็นอะไรล่ะแม่ เขาบอกเอาแล้วอยากจะเป็นอะไรล่ะว่างั้นตอนนี้ เหมือนตัวเองอยากจะมาเกี่ยวเรียนภาษาอังกฤษสายศิลป์คำนวณคือค่อนข้างเหมือนอยากจะ ทำงานเกี่ยวกับแบบ ธนาคาร หรือว่าทำเกี่ยวกับ ภาษาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้สายวิทย์คณิตอยู่ ก็เรียนหนักอยู่
อีกกี่ปีกว่าจะจบ
ถ้าจบม หกที่นี่นะคะก็มหาลัยก็ยังไม่ทราบเลยจะไปเข้าไหนได้ ก็เรียนเอาเอาเอาทีละสามปีก่อน <laughs> โอ้ยอยากไปที่ไกลๆที่ระดับเลยบอกบอกน้องนาแม่จะไหวเหรอเนี่ย
เขาเคยบอกไหมว่าจะไปสอบ
เอาเอาเอาตรงนี้ก่อนแค่ปมหกก่อน บอกอยากจะแม่ส่งลูกไหวไหมไปเข้าไอ้ไอ้ที่ดีๆเนี่ยไอ้ดังๆอะไรโอ้ยอิชาอัลลอฮ์นะก็เลยว่าเงี้ยแม่ตอบไม่ได้มันเป็นความประสงค์ของอัลลอฮ์ล่ะเผื่อว่าก็อิชาอัลลอฮ์แหละเพราะว่าอย่างเงี้ยนะเพราะแม่ตอบไม่ได้ ไอ้ข้างหน้าเราก็ไม่รู้ เอาให้จบมหกเนี่ย จะไปที่ไหนเขาว่ากัน ความที่เขาก็ตั้งใจเรียนเขาก็ยังอยากจะไปเรียนที่โรงเรียนที่ดังๆมหาลัยดังๆก็เลยบอกก็ดูก่อนว่าเธอจะสอบติดตรงไหนหรือว่ายังไงแต่ความใฝ่ฝันก็ยังรักเรียนอยู่ ก็ยังไม่ได้เกเรเกตุงไปเที่ยวเตะเฮฮาเนาะก็ไปโรงเรียนเช้าเย็นกลับมาก็ หากะมะนี่แหละ
ก็มีแม่เป็นกำลังใจให้อยู่ตลอด
แม่ให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
ก็แบบ ถ้าเราเรียนไปอย่างเงี้ยอนาคตเราก็จะได้มีงานดีๆมีเงินอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็ต้องตั้งใจเรียนไป
แม่พูดกับเราเลย
ค่ะ
พูดแบบไหน
ก็ให้ตั้งใจเรียนอนาคตจะได้ดีๆ
ก็อยากให้เขาตั้งใจเรียนนะคะที่ทำให้แม่ภูมิใจ แต่เราก็ภูมิใจกับเขาอยู่ที่เขายังเป็นเด็กเรียนให้ไม่ได้ทำให้เสียใจ ก็ก็ดีใจอะค่ะ เขาก็เป็นเด็กดีของแม่นี่แหละ
การเรียนเขาเป็นไง
การเรียนก็โอเคค่ะก็เรียนมาดีตลอดตั้งแต่ป หนึ่งละ ก็เรียนมาดีตลอดเรื่อยๆเรื่อยๆมา ก็ยังรักเรียนค่ะ ก็ยังถือว่า ไม่เกเร
ก็ตอนนี้ยังไม่แน่ใจค่ะก็ดูไว้หลายๆหลายๆแบบ
คิดว่าเราไปได้ไหมถึงฝันไหม
ได้ค่ะเพราะว่า ก็ได้อยู่พยายามที่สุด
พยายามยังไง
ก็ตั้งใจเรียนไปอะค่ะแบบว่า พอมหาลัยก็เลือกได้ทุกคณะอยู่แล้วเพราะว่าก็เรียนทางด้านวิทย์คณิต
ความลำบาก ของครอบครัวฮัสนา
And so I was called to the places ma'loom,
และความมุ่งมั่นของเธอ
the places ma'loom
ทำให้เธอได้รับการช่วยเหลือจาก
is blessed for all,
มูลนิธิศรัทธาชนและคน รอบข้าง
joining the millions that day I walk.
ก็มีมูลนิธิของศรัทธาชนเนี่ยค่ะตอนนี้เขาได้ทุนช้างเผือกก็เดือนละพันห้าหาเข้ามูลนิธิก็ หาเข้าสหกรณ์ เหลือพันสี่ก็ให้เขาใช้ส่วนตัวเขานะไปโรงเรียนอาจจะอยากได้ของส่วนตัวบ้างก็ให้เขาไปก็เลยว่าเมื่อวานก็ให้เขาไปรับเองคนเดียว ก็ให้เป็นส่วนตัวไปแล้วก็หาเพิ่มเขาอีกนิดนึงเพราะว่าไปโรงเรียนเขาบอกอาหารมันก็แพงขึ้น ก็ตาม ตาม เพื่อนๆนะเนาะบางทีก็อยากกินนู่น <laughs> อยากก็ได้อันนี้เพิ่มเพิ่มอะไรเงี้ยก็เพิ่มได้ไหมก็จำกัดเหมือนกันเดี๋ยวนี้ก็เลย ก็ให้เพิ่มขึ้นแหละเขาบอกข้าวของแพงบางทีอยากซื้อของส่วนตัว
เราวางแผนการใช้เงินของเรายังไงบ้าง
คือก็เก็บประมาณเดือนละห้าร้อยที่เหลือก็คือใช้ตามที่มันเข้ามาอย่าง แบบมีช่วงกีฬาสีคือต้องจ่ายอะไรก็แบ่งจ่ายช่วงไหนไม่ค่อยมีอะไรให้จ่ายก็ก็ใช้ รายวันกินข้าวกลางวันข้าวเย็นแล้วก็ที่เหลือก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรอยู่แล้ว
มูลนิธิช่วยเขาไปแล้วหนึ่งส่วนเราช่วยหนึ่งส่วน ก็จะได้เหลือจากค่าขนมเขาก็ได้เป็นของส่วนตัว ก็ยังก็ยังให้ก็ยังได้อยู่ บอกให้ลูกได้แม่ไม่พอก็ไม่เป็นไร ก็ให้ลูกไป
ผู้ศรัทธา เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันได้รักจากทุกๆคน คือความรักแห่งศรัทธาชน โอ้อัลลอฮ์ พระองค์ผู้ทรงอภัย
ได้ชมเรื่องราวชีวิตความหวังและความฝันของเด็กกำพร้าช้างเผือกศรัทธาชน น้องฮัสนาวัชระพิสุทธิ์กันไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ ยังมีเด็กกำพร้าอีกหลายคนที่เรียนดีเรียนเก่ง และมีความตั้งใจ มีความฝัน อยากที่จะเป็นคนดี อยากที่จะมีอนาคตที่สดใส ท่านผู้ชมคือคนสำคัญครับ ที่จะช่วยกันสานฝันให้กับเด็กกำพร้าให้เป็นความจริงติดต่อมาได้ที่มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า เลขที่ สี่สิบแปดทับสี่สิบแปด ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสี่ แขวงพลับพลา เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง เก้าสามสี่ สามสี่เก้าห้า ศูนย์สอง เก้าสามสี่ สามสี่เก้าห้า และหมายเลขโทรศัพท์สายด่วนศรัทธาชน ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าสามศูนย์ แปดเจ็ดหนึ่งสาม ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าสามศูนย์ แปดเจ็ดหนึ่งสาม ครับ สัปดาห์หน้าเรากลับมาติดตามรายการสานฝันเด็กกำพร้ากับเด็กกำพร้าช้างเผือกศรัทธาชนคนต่อไป วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ วัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา